มาเด
เยาบ้านหมูกระทะ
้ อพี่น้องมาเด้อ ฉลองฉลองในเงินหมื่น
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
สอยสอยพี่น้องฟังสอยทางนี้ลาบเนื้อแล้ว
ทำไมเราต้องพูดตามกูด้วยวะกูกำลังจะสอนเนี่ย
ทางนี้ลาบเนื้อแล้ว
ห้างพี่ก็จะกินหมูกระทะทั้งสี่กับว่าสอง
ขอบคุณเงินหมื่นเด้อ
เงินต่างเทศลูกข่อยเอาให้นะเนี่ย มันเป็นเงินหมื่นเด้อ
ขอบคุณเงินหมื่น
เออแม่นที่นโยบาย <laughs>
<laughs>
โนแมนเด้อนี่
มาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดได้ ใครบ่ได้เอา เห็นเขาโพดอวดก็ขอโพดอวดสักหน่อยบ่ได้ดอก
เงิน มือเงินแอฟริกานะจ๊ะเงินแอฟริกานะจ๊ะไม่ใช่นะจ๊ะ ขอร้องไม่ใช่นะ
บ่ได้น้ำเขาเด้
บ่ได้ได้น้ำเขาเด้อ
แอดมินบ่ได้น้ำเขา ผู้เพิ่นได้
แอดมินเป็นคุมบริเวณป้อบางผมบางมันบ่
แอดมิน
บ่แม่นกลุ่มป้อบางเป็นกลุ่มผมบาง
บ่แม่นกลุ่มเอ่อกลุ่มผมบางครับ
เราจะกลัวอะไร
กลุ่มเปราะบาง
เพียงแต่เรา
เพิ่นได้กัน กลุ่มผมบางกะ
ค่อยไปนำมันปะ
ถ้า ถ้ารัฐบาลส่งวิกมาให้ส่งวิกมาให้
เอานึกว่าจะไม่ออกมาแล้วยายก็ถามหาอยู่
โอ้ยเสียหมูกระทะ
มาคนละร้อยคนร้อย
กินเลยยายแก้วนะอิ่ม
อ่ะอันนี้ได้กับเขาวะเนี่ยเอามาหนึ่งร้อยบาทกินหมูกระทะเนี่ย ไม่จ่ายไม่ให้กินนะ
ไม่ใช่เอาเงินไปเลี้ยงเพื่อนแล้วเหรอ
ได้เงินมาเนี่ยเอาเงินไปเลี้ยงเพื่อนเลี้ยงสาว
มาเร็วเร็วคนละร้อยคนละร้อยมา
เอามาที่ล่ะ
เดี๋ยวคนเดียวมวน
โอ้ยยายแก่เราค่าของเราอีดีเลย
เดี๋ยวก็คนผู้เดียวนี่นะมันยังมวน
เราได้เงินละลาบเนื้อเซ่ปะเนี่ย
มันบ่แม่น
จิ้ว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 
จวดจวดพี่น้องจวดอย่าคิดหลาย เขาให้กับใส่ไปโลดสิซื้อหยังก็ซื้อ แม่นบ่ สิกินหมูกระทะก็กินโลดนี่แซ่บๆ